ดิฉันนางสาวณัชวรรณ มโนไพศิษฐ์นิติกรชำนาญการพิเศษสำนักกฎหมายนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการขายฝาก แล้วก็พรบคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือที่อยู่อาศัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมถึงระเบียบของกรมที่ดินเราที่ออกเกี่ยวกับพรบใหม่ตัวนี้นะคะค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ากฎหมายแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการขายฝากมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเอ่อตาม PowerPoint เลยนะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการขายฝากนะคะ ก็จะประกอบด้วยกฎหมายกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นกฎหมายหลักนะคะ ซึ่งจะบัญญัติไว้ที่มาตรา สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยสอง นะคะ ส่วนพรบที่เกี่ยวข้องจะเป็นพรบใหม่ที่บัญญัติขึ้นมาเมื่อปี สองห้าหกสอง นะคะ ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ส่วนระเบียบของกรมที่ดินเรานะคะ จะมีอยู่สองระเบียบนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตัวพรบนี้นะคะ ก็คือระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับการขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือที่อยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ แล้วก็ระเบียบอีกตัวหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการวางทรัพย์นะคะ ชื่อเต็มก็คือระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการวางทรัพย์อันเป็นสินไถ่ณสำนักงานที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดของตัวพรบใหม่นะคะ เรามาดู เรื่องการขายฝากหลักทั่วไปของเรื่องการขายฝากก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งที่เกี่ยวข้องกับ กรมที่ดินเรานะคะ เนื่องจาก ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ได้กำหนดเอาไว้นะคะ ว่าให้เจ้าพนักงานที่ดินเรานะคะ เป็นเจ้าพนักงานจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ซึ่งการขายฝากนะคะ กฎหมายบอกว่าจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่อย่างนั้นจะตกเป็นโมฆะนะคะ ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่ในที่นี้ก็คือ เจ้าพนักงานที่ดินของกรมที่ดินเรานะคะค่ะ อาศัยอำนาจตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ ค่ะแล้วที่เอ่อเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะเราจะได้เข้าใจว่าการขายฝากที่เราจะพูดถึงนี้นะคะหมายถึงอะไรนะคะอ่าซึ่งการขายฝากนะคะจะเป็นสัญญาซื้อขายซึ่งกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตกไปยังผู้ซื้อทันทีนะคะโดยมีมีข้อตกลงกันว่าผู้ขายอาจไถ่ทรัพย์นั้นคืนได้นะคะทีนี้เรามาดูหลักกฎหมายทั่วไปกันก่อนนะคะว่าเรื่องการขายฝาก ที่เจ้าหน้าที่ทุกท่านควรรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะผู้เยาว์นะคะผู้เยาว์ขายฝากได้หรือไม่นะคะผู้เยาว์นะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าเจ็ดสี่อนุหนึ่งนะคะบอกว่าผู้ใช้อำนาจปกครองนะคะจะกระทำเองไม่ได้ยกเว้นมีคำสั่งอนุญาตจากศาลนะคะก็คือหมายความว่าผู้เยาว์จะมาขายฝากเองไม่ได้นะคะสมมติว่าผู้เยาว์จะมาขายฝากจะต้องมีผู้ใช้อำนาจปกครองมาแล้วก็ถือคำสั่งศาลที่มีคำสั่งอนุญาตแล้วนะคะมายื่นต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะเราถึงจะรับจดทะเบียนให้ได้นะคะค่ะ นอกจากนี้นะคะกฎหมายบอกว่าการทำสัญญาขายฝากนะคะจะต้องทำตามแบบนะคะตามมาตราสี่ห้าหกมิฉะนั้นตกเป็นโมฆะนะคะ ในทางปฏิบัตินะคะที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าที่ดินแปลงนี้นะคะสมมติว่าที่ดินแปลงหนึ่งนะคะอาจจะมี ทั้งที่ดินแล้วก็มีมีบ้านมีบ้านปลูกอยู่บนที่ดินด้วยนะคะทีนี้ถามว่าเวลาเขามาจดทะเบียนขายฝากเขาจะจดเฉพาะที่ดินหรือว่าจดที่ดินพร้อมบ้านด้วยหรือว่าหรือว่าจดเฉพาะตัวบ้านเนี่ยค่ะก็จะมีจะมีความหมายแล้วก็มีผลทางกฎหมายที่ที่ต่างกันนะคะเรามาดูคำพิพากษากรณีที่ กรณีที่เขามาแสดงเจตนาว่าจดทะเบียนขายฝากเฉพาะที่ดินกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะซึ่งมีตัวอย่างในเรื่องของคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ฎีกานี้นะคะเป็นเรื่องของ ยื่นจดทะเบียนนะคะชาวบ้านมาขอจดทะเบียนขายฝากเฉพาะที่ดินนะคะทั้งทั้งมีบ้านมีบ้านสองหลังแต่เขาบอกว่า จดทะเบียนขายฝากเฉพาะที่ดินนะไม่รวมบ้านนะคะค่ะทีนี้ ส่วนบ้านปรากฏว่า คู่คู่กรณีเขาก็ไปทำสัญญาซื้อขายกันอีกฉบับหนึ่งแต่ไม่ได้มาจดทะเบียนกับเรานะคะเขาก็ทำสัญญาซื้อขายลงลายมือชื่อผู้ซื้อผู้ขายนะคะเป็นเป็นการซื้อขายบ้านอีกสองหลังที่อยู่บนที่ดินแปลงนั้นนะคะสัญญาทั้งสองฉบับนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญญาขายฝากที่ดินนะคะที่มาจดทะเบียนกับเรานะคะแล้วหรือสัญญาขายบ้านสองหลังนะคะซึ่งเขาทำกันเองนะคะสัญญาซื้อขายบ้านตกเป็นโมฆะนะคะตามกฎหมายส่วนการขายฝากที่ดินมีมีผลสมบูรณ์นะคะก็กลายเป็นว่ากรณีนี้เนี่ยการขายฝากจะมีผลเฉพาะการขายฝากที่ดินเท่านั้นที่เขามามายื่น แสดงเจตนาแล้วก็เจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนไปนะคะค่ะทีนี้ถามว่ากรณีที่เขาทำแบบนี้เขาทำสัญญาพร้อมกันอย่างนี้เนี่ยมันมีมันมีผลทางกฎหมายยังไงบ้างนะคะค่ะคำพิพากษาฎีกานี้นะคะเขาก็บอกว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเจตนาโดยชัดแจ้งว่าคู่สัญญาต้องการหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมนะคะซึ่งกรมที่ดินเราก็มีหน้าที่ในการเก็บค่าธรรมเนียมเขาใช่ไหมคะอันนี้ก็บ่งบอกเจตนาได้นะคะว่ากรณีที่มีบ้านอยู่แล้วก็จดทะเบียนขายฝากเฉพาะที่ดินบอกว่าขายฝากเฉพาะที่ดินไม่รวมบ้านนะอย่างนี้ก็มีเจตนาหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมนะคะซึ่งก็ก็มีความผิดด้วยนะคะค่ะแล้วก็นิติกรรมที่ นิติกรรมที่เลี่ยงหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมอย่างนี้นะคะเราถือว่าเป็นนิติกรรมที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะคะตกเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบของประมวลกฎหมายแพ่งด้วยนะคะทีนี้กรณีนี้นะคะทีนี้มีการขายฝากไปปุ๊บพอพอผู้ซื้อผู้ซื้อตอนที่ทำสัญญาขาย ฝากสัญญาระบุว่าขายฝากเฉพาะบ้านก็แสดงว่าสมเอ่อขายฝากเฉพาะที่ดินไม่รวมบ้านก็แสดงว่าการขายฝากนี้สมบูรณ์เฉพาะที่ดินใช่ไหมคะแล้วทีนี้ผู้ซื้อฝากเขาก็จะอ้างว่าเอาก็บ้านอยู่บนที่ดินด้วยก็ต้องก็ต้องได้บ้านด้วยสิตามหลักส่วนควบนะคะอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะศาลบอกว่า ผู้ซื้อฝากไม่อาจอ้างว่าบ้านทั้งสองหลังตกเป็นกรรมสิทธิ์โดยหลักส่วนควบได้นะคะทีนี้ก็กลายเป็นว่าการขายฝากของของเขานะคะก็ใช้ได้เฉพาะที่ดินเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีหลักกฎหมายที่เพิ่มเติมนะคะก็คือว่าผู้ขายฝากจะต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ขายฝากด้วยนะคะค่ะแล้วก็มีประเด็นเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าการขายฝาก มีการขายฝากไปแล้วนะคะผู้ขายก็ยังครอบครองที่ดินแปลงนั้นอยู่นะคะถือว่าขายไปแล้วจริงๆแล้วกรรมสิทธิ์โอนไปแล้วก็ต้องที่ดินต้องเป็นของผู้ซื้อใช่ไหมคะปรากฏว่ากรณีนี้เนี่ยผู้ขายเขาขายฝากแล้วแต่เขาก็ยังยังอยู่ในที่ดินแปลงนั้นนะคะผลทางกฎหมายก็คือว่าการครอบครองอยู่เป็นการครอบครองแทนผู้ซื้อฝากนะคะมันก็จะมีเรื่องระยะเวลาในการครอบครองว่าถึงแม้ว่าเขาขายไปแล้วสิบปีนะคะเขาก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์นะคะเขาก็จะอ้างว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์หนึ่งสามแปดสองพวกนี้นะคะก็ก็อ้างไม่ได้นะคะการอ้างได้นะคะจะต้องมี แสดงเจตนาเปลี่ยนลักษณะการยึดถือนะคะต้องแจ้งไปที่ผู้ซื้อฝากว่าฉันจะไม่ไม่ยึดถือแทนเธอแล้วนะนะคะแล้วก็ จะไม่ยึดถือแทนอีกต่อไปนะคะถึงจะนับระยะเวลาการแย่งการครอบครองได้นะคะอันนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ สามสามหนึ่งห้าทับห้าสอง แล้วก็ เก้าศูนย์สี่ทับสี่สอง นะคะส่วนเรื่องการจดทะเบียนขายฝากที่ดินหลีกเลี่ยงการจดทะเบียนบ้านด้วยนะคะเป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ อ่ะ ทีนี้ ถัดไปนะคะ ถัดไปจะเป็นเรื่องระยะเวลาในการไถ่นะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ อีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงกรณีที่เป็นที่ดินมือเปล่าเราจะทำยังไงนะคะ ที่ที่พูดไปคำพิพากษาที่พูดไปในเรื่องการครอบครองปรปักษ์สิบปีนั้นเป็นเรื่องของโฉนดที่ดินนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นที่ดินมือเปล่านะคะ เช่นเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่เป็นนสสาม นสสามกนะคะ อย่างเช่น เจ้าของ คนที่ครอบครองที่ดินนสสามกอยู่เขาเอาไปขายให้กับคนแรกนะคะ ขายโดยการส่งมอบการครอบครอง เช่นซื้อซื้อขายนายกนายขอซื้อขายกันกเขาเป็นเจ้าของที่ดินมือเปล่าใช่ไหมคะเขาขายให้นายขอเอ่อได้ขายโดยการส่งมอบเขาไม่ได้มาจดทะเบียนกับเรานะคะผลทางกฎหมายก็บอกว่าคนแรกก็ได้มีสิทธิ์แล้วนะคะ ถ้าเกิดคนแรกเข้าไปครอบครองแล้วก็ผู้ขายสละการครอบครองแล้วก็ส่งมอบนะคะนายนายขอผู้ซื้อนะคะเข้าไปครอบครองทำประโยชน์นะคะ ก็ถือว่านายขอเป็นผู้มีสิทธิ์ในที่ดินนั้นนะคะ ปรากฏว่าคนขายนะคะนายกนะคะ หลังจากที่ขายให้กับนายขอไปแล้วนายกก็ไปขายฝากให้กับนายคออีกนะคะถึงแม้ว่าเป็นการจดทะเบียนขายฝากนะคะถ้าเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ผลทางกฎหมายก็คือสัญญาขายฝากนั้นเป็นโมฆะนะคะใช้ไม่ได้เพราะว่าคนขายไม่ใช่เจ้าของแล้วนะคะแล้วถึงแม้ว่าคนที่ได้มาโดยการรับซื้อฝากเอาไปขายฝากต่อนะคะ คนที่ได้กรรมสิทธิ์ต่อมาก็ก็ไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินนะคะ สู้สู้คนแรกไม่ได้นะคะนายขอซึ่งได้ที่ดินมาโดยการครอบครองนะคะ อันนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสี่เจ็ดหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นพูดถึงหลักกฎหมายทั่วไปให้ฟังนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนเรื่องขายฝากนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเรื่อง ระยะเวลาการไถ่ทรัพย์กันนะคะ ในเรื่องการขายฝากอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะกฎหมายบอกว่าระยะเวลาในการไถ่ทรัพย์นะคะ จะต้องไม่เกินสิบปีนะคะ ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ก็ไม่เกินสามปีนะคะ ค่ะ อันนี้เรายังพูดหลักทั่วไปตามประมวลกฎหมายแพ่งอยู่นะคะ ยังไม่ได้เรายังไม่ได้ลงลึกไปตัวพรบคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาการขายฝากนะคะ นี่พูดถึงหลัก หลักตามประมวลกฎหมายแพ่งอยู่นะคะ วิธีการไถ่ทรัพย์นะคะ ก็คือ สามารถ ชำระสินไถ่แก่ผู้ซื้อฝากเดิมนะคะ ทายาทนะคะ จะเป็นทายาทของผู้ซื้อฝากเดิมได้นะคะ ก็คือผู้ซื้อฝากเดิมนั้นจะต้องถึงแก่กรรมแล้วนะคะ ก็คือว่า ผู้กรณีตามสัญญานะคะ เกิดเกิดทำสัญญาขายฝากไป แล้วก็เกิดเสียชีวิตอยู่ระหว่างที่ การขายฝากยังมีผลอยู่นะคะเช่นขายฝากไว้สิบปีนะคะระหว่างภายในสิบปีนี้ผู้ซื้อฝากถึงแก่กรรมนะคะทายาทนะคะทายาทในที่นี้จะ เป็นไปตาม ทายาทตามประมวลกฎหมายแพ่งนะคะมาตราหนึ่งหกสองเก้านะคะทายาทนะคะสามารถมารับไถ่ได้นะคะตามกฎหมายนะคะแล้วก็รวมถึงผู้รับโอนทรัพย์สินหรือผู้รับโอนสิทธิ์เหนือทรัพย์นั้นนะคะตามที่กำหนดไว้ในสัญญานะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของการวางทรัพย์นะคะ เมื่อก่อนนะคะจะกฎหมายจะบอกว่าให้วางทรัพย์อันเป็นสินไถ่ต่อสำสำนักงานวางทรัพย์ภายในเวลาไถ่นะคะเช่นกำหนดเวลาไถ่ไว้สิบปีนะคะเวลาวางทรัพย์ก็ต้องวางภายในสิบปี นะคะการวางนะคะจะต้องมีข้อกำหนดว่าวางโดยสละสิทธิ์ถอนทรัพย์ที่ได้วางนะคะปัจจุบันนะคะปัจจุบันมีพรบใหม่นะคะที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะก็คือ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือที่อยู่อาศัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะและระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการวางทรัพย์อันเป็นสินไถ่ณสำนักงานที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะ ค่ะต่อไปเลยนะคะ PowerPoint ต่อไปเลยนะคะจะพูดถึงเรื่องเวลามีการขยายกำหนดเวลาไถ่นะคะเช่นนายกกับนายขอเขาทำสัญญาขายฝากกันสมมติทำสัญญาขายฝากกันห้าปีนะคะภายในห้าปีนี้นะคะเกิดใกล้จะครบกำหนดแล้วนายนายกคนขายฝากเขายังไม่สามารถหาสินไถ่มามาไถ่มาไถ่ที่ดินแปลงนั้นคืนได้นะคะกฎหมายบอกว่าสามารถขอขยายเวลาได้นะคะแต่ละครั้งขยายได้นะคะขั้นต่ำหนึ่งปีนะคะรวมกันแล้วจากสัญญาหลักนะคะต้องไม่เกินสิบปีนะคะ การขยายทุกครั้งนะคะจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับไถ่นะคะเช่นบอกว่าอนุญาตให้ขยายระยะเวลาครั้งที่หนึ่งได้เป็นเวลากี่วันเอ้ยเป็นเวลากี่กี่ปีนะคะเพราะว่าขั้นต่ำต้องเป็นหนึ่งปีนะคะครั้งที่หนึ่งกี่ปีครั้งที่สองกี่ปีครั้งที่สามกี่ปีนะคะต้องมีลายมือชื่อด้วยนะคะ แล้วก็กรณีที่เขามาขอไถ่นะคะเราก็ต้องถามเขานะคะว่ามีหลักฐานหลักหลักฐานในการขยายระยะเวลาแต่ละครั้งไหมนะคะมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปนะคะว่ากรณีที่มาไถ่ในระยะเวลาที่สามารถไถ่ได้ถ้าคู่กรณีมานะคะก็สามารถมามาลงลงลายมือชื่อต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็เอาหลักฐานมาให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะแต่แต่ถ้าไถ่หลังจากครบกำหนดแล้วนะคะจะต้องแสดงหลักฐาน การไถ่แต่ละครั้งให้กับเจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ ซึ่งเราจะพูดกันต่อไปในช่วงที่เราพูดถึงระเบียบนะคะ ระเบียบที่ว่า ระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับการขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เดี๋ยวตอนที่พูดถึงระเบียบจะบอกนะคะว่าเวลาการขยายกำหนดเวลาไถ่นะคะ ระเบียบเรานะคะกำหนดว่ายังไงบ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูใครบ้างนะคะที่มีสิทธิ์ไถ่นะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งก่อนนะคะค่ะหนึ่งฝ่ายผู้ขายฝากนะคะ ก็คือผู้ขายเดิมนะคะ ถ้าผู้ขายเดิมเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็คือทายาทของเขานะคะ ตามมาตราหนึ่งหกสองเก้านะคะสองนะคะ ก็คือผู้รับโอนสิทธินั้นนะคะสามนะคะ บุคคลซึ่งได้กำหนดไว้ในสัญญาว่าให้เป็นผู้ไถ่ได้นะคะค่ะ แล้วก็เรามาดูอีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะคะ คือฝ่ายผู้ซื้อฝากนะคะ ฝ่ายผู้ซื้อฝากอ่ะมีสิทธิ์ที่จะรับไถ่นะคะ ก็คือหนึ่งผู้ซื้อเดิมนะคะ ถ้าเกิดผู้ซื้อเดิมถึงแก่กรรมก่อนนะคะ ก็คือทายาทของเขานะคะค่ะสองนะคะ ก็คือผู้รับโอนทรัพย์สินนะคะ หรือรับโอนสิทธิ์เหนือทรัพย์สินนั้นนะคะ อ่าเรามีข้อกฎหมายเพิ่มเติมนะคะ กรณีที่เป็นเจ้าหนี้นะคะ ถามว่าเจ้าหนี้ของเจ้าของรวมจะมาขอไถ่ขายฝากได้ไหมนะคะ ถ้าเราดูตามตาม PowerPoint นะคะ ก็จะมีเฉพาะฝ่ายผู้ขายผู้รับโอนทายาทเห็นไหมคะ ไม่มีคำว่าเจ้าหนี้ ฉะนั้นเจ้าหนี้นะคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอไถ่ขายฝากได้นะคะ อันนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสามสอง นะคะ ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะค่ะ หรือนะคะภรรยาของผู้ขายฝากนะคะ ไม่ว่าภรรยานะคะจะจดทะเบียนชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ก็จะมาขอไถ่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสามหกหก ทับหนึ่งสามหกเจ็ด เอ่อ หนึ่งสามหกหก ถึง หนึ่งสามหกเจ็ด ทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ แล้วก็ฎีกาที่ สองศูนย์หนึ่งแปด ทับสองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าสินไถ่นะคะเป็นยังไงนะคะ ต้องดูในสัญญาซื้อขายเลยนะคะว่าเขากำหนดกันว่าขายฝากเท่าไหร่ แล้วก็กำหนดสินไถ่ไว้เท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ได้กำหนดไว้นะคะ ก็ให้ไถ่ตามราคาที่ขายฝากกันนะคะ กรณีที่กำหนดสินไถ่หรือราคาขายฝากสูงกว่าราคาขายฝากที่แท้จริงเกินอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีนะคะ กฎหมายบอกว่าให้ไถ่ได้ตามราคาขายฝากที่แท้จริง รวมประโยชน์ตอบแทนร้อยละสิบห้าต่อปีนะคะ อันนี้เป็นข้อกฎหมายนะคะ อ่ะอันนี้เรามาดูเรื่องการส่งคืนทรัพย์กันบ้างนะคะ กรณีที่ครบกำหนดอ่ะที่ครบกำหนดการไถ่ตามสัญญาขายฝากแล้วนะคะ หรือว่ากรณีที่มีการไถ่แล้วนะคะ จะทำยังไงนะคะ การส่งคืนทรัพย์นะคะ ต้องส่งคืนในสภาพที่เป็นอยู่ในเวลาไถ่นะคะ เช่นนายกขายฝากนายขอไว้ห้าปีนะคะ ก่อนครบห้าปีนะคะนายกนำเงินไปไถ่ทรัพย์คืนมานะคะ ถามว่าการส่งคืนทรัพย์ต้องคืนสภาพไหนนะคะ ขอจะต้องคืนให้แก่กรในสภาพที่เป็นอยู่ในเวลาไถ่นะคะ ถ้าเกิดทรัพย์นั้นถูกทำลายหรือเสื่อมเสียไป เพราะความผิดของผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะ ก็คือใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็กรณีที่ผู้ผู้ซื้อทรัพย์เอาเอาที่ดินนั้นไปไปให้เช่าต่อนะคะ เกิดขายฝากไว้ห้าปีนะคะ ระหว่างระหว่างห้าปีนายขอผู้รับซื้อนะคะ เอาที่ดินแปลงนั้นไปไปให้นายขอเช่านะคะ ถามว่าการส่งคืนทรัพย์นะคะ การเช่านั้นจะต้องไม่เกินหนึ่งปีนะคะ สมมุติว่าการเช่าเขาไปขายขายฝากห้าปีนายนายขอไปไปจดสัญญาเช่าอีกห้าปีนะคะ ระหว่างนี้นะคะนายกมามาไถ่ทรัพย์คืนภายในสามปี สัญญาเช่าก็ยังเหลือสองปีใช่ไหมคะ ถ้ากฎหมายบอกว่าสัญญาเช่าจะให้คงอยู่แต่ไม่เกินหนึ่งปีนะคะ